โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม เอ เดี๋ยวขอลองดูนะคะ กำลังลองไลฟ์นะคะ ขออนุญาต ใครได้ยินใครเห็น Magrood บ้างคะ ปกติแอปที่ Magrood ใช้ไลฟ์เป็นประจำเนี่ยนะคะ เอ่อ ปกติเวลาไลฟ์เนี่ยจะไลฟ์ที่แอปหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้มันใช้ไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องใช้อันอื่นนะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่ามันไลฟ์ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้จะลองไลฟ์ผ่านซูมนะคะ อืม โอเค อ่า ถ้าใครได้ยินอยู่ช่วยช่วยตอบด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะไลฟ์ได้อยู่นะคะ อืม โอเค อืม ใครฟังอยู่ช่วยตอบ Magrood ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นการทดลองไลฟ์นะคะค่ะ โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้ก่อนละกันนะคะ so copy แล้วก็เอาไปแชร์ในนี้นะคะ อ่า ใครได้ยิน ใครได้ยินช่วย ช่วยตอบด้วยนะคะ ปกติ Magrood จะสิงสถิตอยู่ที่ Facebook นะคะ ก็จะไลฟ์ที่ Facebook อืม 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 โอเคนะคะ คือว่ามันมีข่าวใหม่นะคะ ได้ไหม เดี๋ยวดูนะว่าได้หรือเปล่าโซเรียบร้อยค่ะ โอเค ไปเลยนะคะ อ่ะ ข่าวใหม่คือ เขาบอกว่ามันจะมี En ny Sverige kurs นะคะก็คือ
โอเคนะคะ คือว่ามันมีข่าวใหม่นะคะ ได้ไหม เดี๋ยวดูนะว่าได้หรือเปล่าดู
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ แสดงว่าได้อยู่นะคะ แต่ Magrood ไม่เห็น ไม่เห็นคนนะคะ ลองดูซิว่าถ้าไปที่ Facebook จะเห็นอะไรหรือเปล่า อืม ลองดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นการทดลองเครื่องเฉยๆนะคะ อีกประมาณ สี่สิบห้า นาที Magrood ก็จะสอนสอนไวยากรณ์ผ่านซูมนะคะ ตอนนี้เป็นคนที่ถ้าอยากจะทำอะไรก็ทำให้มันเสร็จนะคะ คือตั้งใจจะไลฟ์แปลข่าว ก็จะแปลก็จะไลฟ์นะคะ อืม แต่ว่า อ่า น่าจะได้เท่านี้ โอเค โอเค อืม ไลฟ์เข้า YouTube ได้ แต่เข้า Facebook ไม่ได้นะคะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยว Magrood จะหาวิธีนะคะ จะหาวิธี เพราะว่าปกติจะคุ้นเคยกับการใช้ Facebook มากกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวปิดแล้วมาเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค ปิดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองใหม่ ทีนี้ทราบแล้วว่าใช้ Zoom ไลฟ์ผ่าน YouTube ได้นะคะ so อืมอืม แล้วมันปิดไลฟ์ยังไงวะ?